สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ คลิปพิเศษครับ ดาวศุกร์ย้ายราศี แปด เมษายนถึง สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้จะเกี่ยวพันต่อดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนูอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย ชาวลัคนาราศีธนู อ่ะ ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนอริ โอ้โห ฟังแล้วแหมเริ่มคลิปมาก็ไม่ค่อยดีแล้วอาจารย์ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ และดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นี่เห็นไหมใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะ คืออย่างนี้ การวางดาวในภพเรือนต่างๆ ในหลักการโหราศาสตร์ไทย เขาวางไว้เป็นความหมายแนวทางชีวิต ชาวลัคนาราศีธนูดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสแปลว่าเป็นอะไร คนเป็นคนที่มีความรู้ มีคุณธรรม เป็นคนที่มีความคิดอันถูกต้องดีงาม ฉะนั้น ลาภผล ซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวลาภผล ที่ราศีตุลเนี่ย มันจึงเป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนอริด้วย พูดง่ายๆ ความสำเร็จในชีวิตของท่านไม่ได้ได้มาแบบฟรีๆไง เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่ไม่คดโกง เพราะคุณเป็นคนที่ยึดถือความถูกต้อง ถูกไม่ถูก ฉะนั้น คนที่ยึดถือความถูกต้อง คนที่ยึดถือความดีงาม จะมีโชคลาภ จะร่ำรวย จะประสบผลสำเร็จ มันไม่ได้ได้มาฟรีๆครับ มันต้องผ่านอุปสรรค อริ หรือว่าปัญหา ซึ่งตรงนี้พอเรามองว่าคำว่าอริหมายถึงปัญหา คำว่าอริหมายถึงอุปสรรค มันก็ฟังดู ท้อใจ แต่ความจริงนั้นไซ อุปสรรคปัญหา มนุษย์ตื่นมาเช้ามาก็เจอ ถูกไหม การเจริญเติบโตในแต่ละขั้น จากประถมไปมัธยม ต้องสอบแข่งขันเข้าโรงเรียนดีๆ จากมัธยมเข้าสู่อุดมศึกษาต้องสอบแข่งขันเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย เนี่ยคืออริทั้งนั้น อุปสรรคทั้งนั้น แสดงว่าเมื่อดาวอริและดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวดวงเดียวกัน มันบอกว่าอุปสรรคปัญหาไม่ว่าจะหนักหนาแค่ไหนสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ปลายทางคือความสำเร็จ ชัดเจนครับ ฉะนั้นอย่าน้อยอกน้อยใจว่าโอ้โหดาวศุกร์นี่แหม เป็นดาวโชคลาภอย่างเดียวได้ไหม <laughs> อย่าเป็นดาวอริเลยไม่ได้ เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น ฟังก์ชัน วัฏจักรของดวงชะตา เนี่ยของชาวลัคนาราศีธนู นะครับ ฉะนั้นอย่าตกอกตกใจไป แปด เมษายนดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพ อริราศีพฤษภเป็นเกษตร คำว่าอริเป็นเกษตร ไม่ได้ว่า ไม่ได้แปลว่าอุปสรรคปัญหามันเยอะมันมั่นคงนะ มันหมายถึงมันสำเร็จ เพราะอะไรเพราะว่าลาภะก็เกษตร ลาภะก็สม สมบูรณ์สำเร็จ อริก็เกษตรก็คือปัญหาอุปสรรคมันจบมันสิ้น ฉะนั้น ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูถ้า กำลังเผชิญปัญหาเผชิญอุปสรรค บอกได้คำเดียวครับว่าอุปสรรคจะหมดไปอุปสรรคจะสำเร็จอุปสรรคจะเรียบร้อย แล้วสิ่งที่ได้ทดแทนกลับมาหลังผ่านอุปสรรคนั่นก็คือโชคลาภความสำเร็จ โชคลาภไม่ได้แปลว่าถูกลอตเตอรี่ โชคลาภเนี่ยหมายถึงว่าทำอะไรแล้วมันสำเร็จเสร็จสิ้น เป็นโชคดี ฉะนั้นชัดเจนครับและดูดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ทีนี้จะข้ามไปถึงดาวศุกร์นิดหนึ่งนะคุณสมบัติของดาวศุกร์เนี่ย ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภอ่ะเป็นเกษตรมีความมั่นคงแล้วนะ อริเป็นเกษตรอุปสรรคจบสิ้นหมดไป ลาภะเป็นเกษตรโชคลาภก็สำเร็จมั่นคง ดาวศุกร์นั้นเมื่อย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเขาจะมีตำแหน่งห่างจากพระอาทิตย์ สามราศีหนึ่ง สอง สาม ห่างกันสามราศีเท่ากับดาวศุกร์จะเพ็ญครับมีแสง ดาวศุกร์จะมีแสงจะเพ็ญ นะครับดาวเวลาดาวศุกร์เพ็ญเนี่ยเราจะมีชื่อเรียกสองแบบ แบบแรกเรียกดาวประจำเมือง แบบที่สองเรียกดาวประกายพฤกษ์ แบบนี้ถือว่าเป็นแบบแรกดาวประจำเมืองซึ่ง ศึกษาค้นคว้ามา ไม่ได้แค่เมืองไทยครับ ตั้งแต่สมัยยุคบาบิโลน นะบาบิโลเนียนนะวัฒนธรรมแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสเนี่ย เขาก็ให้ดาวศุกร์เป็นดาวประจำเมืองตั้งแต่ตรงนั้น โดยเขานับถือเขาเรียกว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของเทพีอิสตา เป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นเทพีแห่งความเจริญรุ่งเรือง ความบันเทิงเริงรมย์ความรัก ความใคร่ รวมถึง ความบันเทิงในยามค่ำคืนกิจการราตรีต่างๆความสนุกสนานความคึกคัก ดาวศุกร์เป็นตัวแทนของพวกนี้ ดาวประจำเมืองนั้นเราจะเห็นได้ในช่วงหัวค่ำนะครับ ส่วนดาวประกายพฤกษ์นั้นเราจะเห็นในช่วงรุ่งสางไม่เหมือนกัน อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าดาวประจำเมืองเพราะอะไร พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าที่ราศีมีนเนี่ยนะ พระอาทิตย์อยู่ที่ราศีมีนหมายถึงพระอาทิตย์รุ่งสาง ที่ขอบฟ้ามีละมีกลุ่มดาวปลาคู่อยู่ เช้ามีน เที่ยงมิถุนโดยประมาณนะครับ บอกไว้ก่อน เย็น ก็คือหกโมงเย็นที่กัน เห็นไหมหกโมงเย็นใช่ไหม สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่มนี่เป็นไง เนี่ยมองเห็นดาวศุกร์ เนี่ยมันถึงเห็นตอนหัวค่ำไง อ่า มันถึงมองเห็นตอนหัวค่ำ แต่ถ้าเลยไปเที่ยงคืน ตีหนึ่งตีสองเนี่ย ถ้าดาวศุกร์เนี่ยอยู่ที่ราศีมังกรในขณะที่พระอาทิตย์อยู่ที่ราศีมีน แบบนี้เรียกดาวประกายพฤกษ์ เพราะมันอยู่โยกหลัง อันนี้โยกหน้า แล้วทีนี้ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวศุกร์เพ็ญแถมเป็นดาวประจำเมือง แสดงว่าผมบอกได้เลยนะ ตัดคำว่าอลิ คำว่ายาก คำว่าอุปสรรคทิ้งไปเลย สำเร็จชัดเจนแน่นอน เพียงแต่ดวงชะตาท่านเนี่ย ชาวลัคนาราศีธนูอ่ะ มันเป็นดวงชะตาที่ไม่ไม่ได้อะไรฟรีๆ ไม่ได้อะไรง่ายๆ ได้จากการทำ แต่ทำแล้วสำเร็จ เข้าใจไหม อันนี้ถือว่าชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องตกอกตกใจ เพราะว่านี่แค่ดาวศุกร์ดวงเดียว ดาวอื่นล่ะสนับสนุนส่งเสริมไหม ดาวอาทิตย์แน่นอนครับ ดาวเจ้าเรือนสุภะ ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ ก็โยกส่งกำลังให้ทั้งแสง ให้ทั้งแรงแก่ดาวศุกร์ และเขาเป็นคู่สมพลกันด้วย สวยงาม ดาวพุธครับ ดาวสามสหาย หก สี่ เอียว เรียงตัวกันตามระบบสุริยะจักรวาล เห็นไหม ดาวอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง ดาวพุธอยู่ถัดมา ดาวศุกร์อยู่ถัดไป ถัดจากดาวศุกร์นั้นไซโลกมนุษย์ แล้วก็พระจันทร์ที่โคจรรอบโลก โดยในจำลองจักรวาลเข้ามาอยู่ในรูปดวงจักรราศีนั้น เราสมมุติให้โลกนั้นอยู่ตรงกลาง นะอยู่ตรงนี้ ส่วนดาวนั้นอยู่รายรอบ แต่ในความเป็นจริงตามระบบดาราศาสตร์ พระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาล นะ เนี่ยก็พูดง่ายว่าเทียบกับด้านกัน นะ เทียบกับด้านกัน อ่ะ ทีนี้ อาทิตย์พุธศุกร์เรียงตัวกันแบบนี้ได้รูปดวงพิเศษด้วย คืออ่านตำราไหนไม่เจอ เพราะว่าอันนี้มันเกิดจากการเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ แล้วก็จากการสังเกตดูดวงชะตาที่ผ่านมา ใครก็ตามดวงชะตากำเนิดนะ อาทิตย์พุธศุกร์เรียงตัวกันสามราศีนะ จะเรียงหน้าเรียงหลังก็ได้นะ แบบไหนก็ได้นะ สำเร็จในชีวิตทุกคนไม่ว่าจะลัคนาราศีไหนก็ตามหรือแม้แต่ว่าจะเรียงกันในภพอริมรณะวินาศยังไงก็ตามดีครับ และการที่ดาวอาทิตย์พุธศุกร์เรียงตัวกันอย่างนี้ถือว่าชัดเจนครับ ส่งพลังกันดาวเนี่ยนะเขาจะเกาะเกี่ยวเหมือนกับสามสหายอ่ะ นะ ตำแหน่งของดาวในจักรวาลเขาอยู่ใกล้กัน พอเขาเรียงแถวกันถูกระเบียบ มันเกิดพลังเหนี่ยวนำนะและดาวดีๆของดวงชะตาทั้งนั้น ดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนการงานดาวเจ้าเรือนผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ ความก้าวหน้ารุ่งเรืองเรียงตัวกันส่งกระแสสัญญาณ ให้ถึงกับชาวลัคนาราศีธนูอย่างชัดเจน เพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นเป็นไง อยู่กับดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพฤหัส อยู่ในเรือนพันธุหลักทรัพย์ความมั่นคง คือชัดเจนครับ อะไรที่ยาก อะไรที่กำลังลุ้นอยู่ อะไรที่กำลังต่อสู้แข่งขัน สิ่งนั้นจะประสบผลสำเร็จ ด้วยฤทธิ์ของดาวศุกร์ที่ย้ายในครั้งนี้อย่างชัดเจนครับ งั้นลัคนาราศีธนู ไปดูคลิปไหนเขาก็ทายเสียเนี่ยดาวศุกร์อริ <laughs> ต้องมาคลิปนี้เท่านั้นต้องมาช่องนี้เท่านั้นแต่การทายไม่ได้ทายด้วยความเขาเรียกว่าต้องการอวยต้องการให้คนมาดู แต่ทายเพื่อให้เข้าใจ ว่าดาวมีทั้งสองด้าน ด้านดีด้านร้าย ฉะนั้นไม่ต้องตกอกตกใจไปครับสิ่งเหล่านี้นะที่วิเคราะห์มาทั้งหมดก็เป็นไปตามหลักวิชาที่วิเคราะห์มาทั้งหมดเป็นไปตามประสบการณ์ที่พบที่เห็นที่เจอ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้ ทายได้แบบสั้นๆพอคลิปนี้คลิปดาวศุกร์นะคงจะไม่ยืดยาวเพราะว่าดวงเดือนเมษาลงไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็คลิปสำคัญดาวพฤหัสย้ายก็ลงไว้ให้แล้วก็ติดตามต่อกันได้เดี๋ยวทิ้ง วิดีโอต่อไว้ให้นะครับ ดูให้จบฉะนั้นชัดเจนครับสรุปตรงนี้เลยว่าดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้สิ่งที่เป็นปัญหาจะสำเร็จและโชคลาภที่ต้องการที่หวังมานาน จะได้ในครั้งนี้อย่างชัดเจนครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับก่อนจะจากกันไปฝากนะครับใครที่ยังไม่ได้กดแชร์กดไลค์ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับขอความเมตตานะ นะช่วยกด Subscribe ให้กับอาจารย์สักนิดหนึ่งเป็นกำลังใจให้ครับนะแล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้แจ้งเตือนคลิปดีๆนะครับถูกใจคำทำนายกด Super Thanks ขอบคุณเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้ชาวลัคนาราศีธนูดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้ดีแน่นอนครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ